อ่าทุกคนคะ วันนี้มาวัดหลวงพ่อนะคะ <coughs> วันนี้มาวัดหลวงพ่อปานนะคะ ได้นายกใหม่แล้วนะคะ หลวงพ่อคะ ไม่รู้ว่าเขาจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะคะ <coughs> ได้นายกใหม่แล้วนะคะ หลวงพ่อคะ วันนี้ลูกมาขอบคุณหลวงพ่อนะคะ ขอให้ได้นายกที่ดีๆ ขอให้เขาดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่บ่อย ขอบคุณนะคะหลวงพ่อคะ <coughs> ได้นายกที่ดี โย โสภะคะวานรังสัมมาสัมพุทโธตวาคาโตเยนะภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตามมยังภะคะวันตังสัตตัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการเร ยะถาระหังอโลปิเตอภิปุชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปาชิมาชนะตานุกัมปมานัสสาหิเมสกาเล ทุกตาปนาการพุเตปฏิคันหาตุ อัมหากังตรีครตังหิตายาสุขายะอารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พ่อคะลูกมาวันเนี้ย ลูกมานั่งกรรมฐานถวายหลวงพ่อคะ นั่งกรรมฐานถวายบ้านเมืองขอให้บ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรือง ขอให้รัฐมนตรีทั้งหลายนะคะเขาแต่งตั้งแล้วขอให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองขอให้รัฐมนตรีทั้งหลาย ช่วยกันดูแลประเทศไทย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษา พระแก้วมรกต พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง แห่งอยุธยานี่ก็ดีที่กรุงเทพก็ดีขอบารมีจากหลวงพ่อปานนะคะต้องช่วยปกปักรักษาประเทศไทยเราขอให้ประเทศของเรา เจอแต่สิ่งดีๆขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้บ้านเมืองประชาชนทั้งหลายขอให้รักกันอย่าได้มีบาดหมางกันเลยด้วยบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รเก้ารสิบและราชวงศ์ทุกๆพระองค์นะคะ ขอให้พระองค์หญิงจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะลูกขอถวายพระองค์พานะคะสาธุ เอาเราไม่ได้ปิดประตู พ่อค่ะเดี๋ยวลูกไปนั่งที่กรรมฐานกันแล้วกันนะ ลูกไปนั่งที่คณะกรรมฐานกันนะคะ นะคะ ลูกไปนั่งข้างนอกนะคะ จะไปนั่งข้างนอก นี่มาวัดหลวงพ่อปานนะคะ ขอให้บ้านเมืองของเราจงเจริญรุ่งเรือง ฝากถึงประชาธิปัตย์นะคะ ขอให้ได้หัวหน้าที่ดี ขอเป็นฝ่ายค้านที่ดีนะคะ ขอให้ช่วยกัน ดูแลบ้านเมือง ขอให้ ไม่รู้จะพูดว่าไง พูดว่าพวกท่านก็โตๆกันหมดแล้วเนาะ ขอให้ปกปักรักษานะคะ ขอบารมีจากหลวงพ่อปานนะคะ